เกี่ยวข้องนะครับ ครับครับอย่างวันนี้เองคือเรียกว่าเป็น อีกครั้งหนึ่งนะฮะวันนี้เห็นว่ามีการทำบุญมีอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้คือ
ครับ บัง
สภาพจิตใจเป็นไงบ้างครับ
ครับโทษครับ ก็เมื่อเช้าเราก็ไปส่งผู้ใหญ่ที่สนามบินครับแล้วก็ทานข้าวแล้วก็กลับเข้ามา
ค่ะเอ่อคุณลุงครับรบกวนถามอีกทีนึงว่าเกี่ยวกับเงื่อนไขที่ที่ทางศาลท่านได้ได้กำหนดไว้อยากให้คุณลุงยืนยันนะคะว่าขั้นตอนต่างๆเงื่อนไขต่างๆเราจะทำได้ไหม
ก็เราก็จะปฏิบัติตามที่ศาลมุกดาหารท่านกำหนดให้ครับ
อืมนั่นก็คือต้องไปรายงานตัวกับทางผู้ใหญ่บ้านใช่ไหมคะ
ก็ประมาณนั้นครับ ครับ
อืมแล้วอย่างเช่นการออกจากพื้นที่อะไรต่างๆอย่างเงี้ยล่ะคะคุณลุง
ก็ต้องแจ้งครับ
อืม
ครับต้องแจ้งแล้วก็มีการขออนุญาต
อย่างเมื่อช่วงเช้าที่เดินทางออกไป ก็มีการแจ้งแล้ว
ก็คือตอนนี้เอกสารที่ได้จากศาล มุกดาหารเรายัง ไม่ได้สแกนบาร์โค้ดนะเพราะว่าอะไร
อื ม
แต่ว่า
เราจะไปไหนเราต้องวิดีโอคอลบอกท่าน
อ๋อ
เท่าที่ป้าฟังก็คือหมายถึงว่าออกนอกราชอาณาจักรก็คือ
อ่าใช่ใช่อันนั้นก็ต้องขออนุญาต
ต่างประเทศใช่ไหม
อืม
แต่ว่าในในไทยนี่เราคือได้ไป
ใช่ครับ
อืม
ได้ปกติ
อืม มันทำให้เราต้องใช้ชีวิตลำบากมากขึ้นไหมหรือยังไง
ไม่ลำบากครับไม่ลำบากครับ
ไม่เราก็อยู่อย่างนี้กันนานแล้ว
ครับ
อืม
ครับ
อืม
ถือว่าเป็นเรื่องดีครับที่ศาลท่านเมตตา
แล้วเอ่ออย่างวันนี้ก็ไปทำบุญมาแล้ว
ยังเลยครับวันนี้ยังเลย
อืม
เช้าก็ไปส่งผู้ใหญ่ที่สนามบิน
ค่ะแล้วแล้วเราจะมีพิธีเห็นว่าจะอาจจะมีการแบบลงขวัญอะไร
ทานข้าว ก็จะมี
แผนพรุ่งนี้
ผูกแขนมั้งบายสีนะครับแล้วถูก
เป็นเป็นพรุ่งนี้เหรอ
พรุ่งนี้แต่เพราะว่าวันนี้เราไปมา
ก็เราก็ต้องรอเตรียมเตรียมของก่อน
อืม
เตรียมของเตรียมทำบายสีก่อน
อย่างอย่างเมื่อคืนเห็นมีไปส่วนหนึ่งแล้ว
จ้ารับ
อันนั้น
อันนั้นเป็นการส่วนตัว
ขวัญ
อันรับขวัญครับ
ครับอ๋อ
รับขวัญตอนแรกเราก็เจอเรื่องอะไรมาเยอะ
มีความเชื่อยังไงเกี่ยวกับทั้งเรื่องของการอาบน้ำมนต์ขมิ้นส้มปล่อยหรืออะไรก็ตามอะไร
มัน มันเป็นประเพณีของคนโบราณครับ ตามความเชื่อ
การเหยียบไฟหรือข้ามไฟอะไร
อันนั้นอันนั้นมัน อันนั้นคือข้ามข้ามเรื่องที่ร้ายๆให้มันผ่านไปแค่นั้น
หลังจากเกิดกระแสข่าวแล้วอะค่ะลุงพลนับนับตั้งแต่จากนี้ไปลุงพลอยากแบบอยากกลับมาใช้ชีวิตปกติไม่ต้องมีคนไม่ต้องมาสื่อมาคอยติดตามหรือ
ก็จริงๆแล้วผมก็ให้ความร่วมมือกับสื่อมามาโดยตลอดนะครับแต่ว่าหลังๆมาก็อยากมีเวลาเป็นส่วนตัวบ้างเพราะว่าเราก็เจออะไรก็ก็ถือว่าเราได้ให้ความร่วมมือสื่อกันเยอะแล้ว
เป็นยังไงคะ ค่ะ ก็คือหลังจากนี้เนี่ยอยากจะใช้ชีวิตปกติแล้วก็เข้าสู่กระบวนการต่อสู้ตาม
ครับความนิ่ง
กระบวนการยุติธรรมไม่ต้องแบบว่ามีการ
ใช่ครับใช่ครับ ผมก็ทำนาเหมือนเดิม
ครับ ความ
ทำ
อืม
นิ่ง
เป็นเกษตรเหมือนเดิมเกษตร
ค่ะ
ยุคใหม่
อยากฝากบอกอะไร เอฟ ซี หรือกลุ่มคนที่เข้าใจลุงพลหรือมองลุงพลไปในทิศทางไม่ดีแล้ว อยากฝากบอกอะไรสัก
ก็ ก็ฝากให้ทุกท่านนะครับที่ดูสื่อนะครับก็อยากให้ดูแบบรอบคอบแล้วก็ ใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมแล้วก็เวลาเรา เสพสื่อเยอะๆบางทีมันก็จะมีผล ผลเสียด้วย
มีคลิปจากมีอะไรกลับมาบ้างไหมครับ จากที่นี้ก็คือไปเดินใหม่เป็นหมายจับอะไรนะครับ
ยังไม่ได้ดูโซเชียลเลยครับ <laughs> คืออยากจะพักผ่อน
พวกพวก เอฟ ซี ก็ครับมีจำนวนลดน้อยถอยลงบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย
เพิ่มขึ้นนะ
ผมว่าน่าจะเพิ่มขึ้นครับ เพราะว่าสังคมไทยเราก็เป็นแบบนี้ว่าเกิดถ้าเกิดมีอะไรที่เขาอยากรู้เขาก็จะติดตาม
ในวันอังคารนี้ที่จะเข้าไปพบคุณศิระค่ะ มีประเด็นอะไรที่อยากพูดกับ
อ๋อ อันนี้น่าจะเป็นเรื่องของผู้ใหญ่
อันนี้
นะครับยังไม่รู้เรื่องเลยครับ ทางนี้ยังไม่รู้เรื่องเลย
ทนายตั้มท่านตอบนะครับ
ครับใช่ครับ ถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับผู้ใหญ่นะครับ ต้องให้ทางทนาย
เรียนป้าแตนพูดสักหน่อยดีไหมคะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะป้าแตนเมื่อวานยังไม่ได้พูดเลย
เออ
ค่ะนิดนึงรู้สึกยังไงบ้างหลังจากที่แบบอิสรภาพกลับมาบ้านนะมาอยู่ครอบครัวกับลูกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็รู้สึกว่าเรา เขาเรียกว่าไอ้ตัวตนของเราจริงๆที่เรา ทำดีมาตลอดเนี่ยผลมันก็ตอบรับมาแบบนี้ลงคือมีการเรียกว่าการได้รับโอกาสที่ดี ต่อไป
ป้าแตนหนักใจไหมเพราะว่าเราสู้คดีนะจากนี้เป็นเรื่องของคดีในศาลที่ต้องสู้กับคนในครอบครัวเอง
เอาจริงๆนะคะ คนที่โดนเรื่องราวมากมายอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีบ้างที่ไม่สบายใจนะคะ แต่ว่ามันก็ไม่หนักหนาเกินว่าใจเราเข้มแข็งพอที่จะสู้กับมันหรือเปล่า
กำลังใจสำคัญของป้าแตนกับลุงพลนะคะเห็นบอกว่า ใช่ไหมที่ป้าแตนเล่าให้ฟัง
อ่าจริงๆ หลาย ๆ วันนี้น้ำมนต์เขาจะถามแค่ว่า พ่อโดนอะไรบ้างไหมอะไรเงี้ยแต่เมื่อคืนก่อนที่จะไปศาล น้ำมนต์ก็จะบอกว่าเนี่ยคิดถึงพ่อแล้วนะอะไรเงี้ย มันก็คือเป็นจุดที่เรา เรียกว่าวันนี้ได้กลับมาเมื่อวานนี้ดีใจมากๆก็นอนกับลูกเลย
โอเคนะครับมีนะครับขอบคุณมากนะครับพี่สื่อมวลชนนะครับเพราะว่า
เดี๋ยวขอ
ได้ได้ได้
คำถามหนึ่งขอคำถามหนึ่งลุงพล
ครับ
อ้าว เคยประกาศว่าจะให้รางวัลนำจับกับคน ชี้เบาะแส ยังให้อยู่ไหม
ก็ครับผมส่วนของผมก็ยังยืนยันอยู่ครับ
โอเคผมนะชื่อประยูนขันขาวนะผมรู้ว่าใครคือคนร้ายนะ โอเค
แสดงว่าเงินจำนวน
ชื่อผมเบอร์โทรศัพท์มีแน่นะ
โอเคนะครับเดี๋ยวถ่ายรูปกันเลยนะครับเนาะ
นิ่งหน่อยนะ
นะครับให้พี่สื่อมวลชนถ่ายรูปได้เลยนะครับอ่า
รู้ตัวคนร้ายแล้วตามมาทวงเงินรางวัลที่ลุงพล โอเคครับ
อ่าเดี๋ยว
ข้างหน้าข้างหน้านะครับข้างหน้านะครับ
ได้
ได้ครับได้ครับสาธุครับ
สู้ไหมสู้ไหม
สู้ครับ
สองนิ้วเลยลุง
ครับ
โอ้สับข้างหน้าสู้ๆนะครับ
ครับผมขอบคุณมากครับพี่สื่อมวลชนนะครับขอบคุณทุกคนนะครับครับผมโอเคครับ
เราเป็นพรุ่งนี้ใช่ไหมคะไปสีเป็นพรุ่งนี้
ก็เป็นช่วงเช้าค่ะ
อันนี้เป็นของของของตาชาใช่ไหม
แล้วก็ชาวบ้านที่ยังช่วยญาติที่ ชาวบ้าน
บ่าย
ชาวบ้านยืนยันนะคะว่าจะออก
ประมาณสองโม สองโมงเช้าค่ะเช้านะแปดโมงเช้าเนาะ
ใช่ไหม
เอออีกนิดนึง นี่ผมแจ้งไว้ที่สนกกตูมแล้วใครคือคนร้ายเอาช่วยถ่ายหน่อย ใครคือคนร้ายนะ
ท่านชื่อน้องนัทนะ
ผมเป็นลุงของเขาเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์หกสี่ เจ็ดหนึ่ง
เกี่ยว
ห้าแปดสี่สี่สามนะผมแจ้งความที่กกอกไปแล้ว ให้ตำรวจ มาจับลุงพลนะมันคนละเส้นทางนะ อ่าฝากไว้ให้สื่อมวลชนติดตามหน่อย อ่าผมไม่มีผมก็มาดูว่าเงินรางวัลเขายังอยู่ไหมเพราะผมรู้ตัวคนร้ายนะ
ใครคะ
เพื่อนตามนี่อยู่ในนี้แล้วรายละเอียดเออรายละเอียดอยู่ในนี้ถ่ายเลย ส่งที่สนกกตูม ส่งเรียบร้อยแล้วส่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วย
ดูหน้าไว้เลย
เร็วนี้มีคำถามผมว่า เอ้ยตายด้วยอุบัติเหตุได้ไง ไม่ต้องสงสัยนั้นพูดว่าให้อุบัติเหตุให้คุณรอดแล้วแต่คุณไม่ไม่อยากรอด ผมเอาคุณเต็มเต็ม นะ ขอบคุณมากทุกท่าน
ทำไมถึงคิดว่าเป็นพ่อแม่
ฮะ
ทำไมถึงคิดว่าเป็นพ่อแม่
คุณดูนะผมไม่ใช่นั้นดูรายงานขึ้นมาเลย
คุณลุงครับขอดู
ความความถูกต้องอยู่ในจอโทรทัศน์ทุกคำพูด คุณหนีไม่พ้นหรอก นะเราเบี่ยงมาทาง คนเขานะบอก คุณหนีไม่พ้นไม่รู้
น่าจะเป็นลูกเสือหลุดมานะครับ เพราะว่ามีผ้าพันคอ
สวัสดีเพื่อนๆสี่พันโอ้ตามมาสี่พันคนเลย
เราไม่ต้องถ่ายดีกว่าเนาะ นะครับ น่าจะมาป่วนนะครับ